วันนี้ก็มาแนะนำ2ตัวนะคะ เป็นไม้จากแบรนด์ 100 นะคะ 100 เนี่ยเป็นไม้แบรนด์ลูกของทางลีหนิงเนาะ ถ้าพูดว่าลีหนิงเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะคะ วันนี้เนาะ เป็นไม้ Shark 82 แล้วก็ nano lite 9000 นะคะ นี่ ทั้ง 2 ตัวนี้จะมีด้วยกันอย่างละ 4 สีนะคะ ก็สามารถไปเลือกดูกันได้เนาะ แล้วก็ใครที่เป็นสายบุกเนี่ย แป้งว่า 2 ตัวนี้เป็นไม้ที่น่าสนใจนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสเปคทั้ง 2 ไม้เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น 4U นะคะ ก็คือ Shark 82 นะ เป็น 4U นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น nano lite 9000 นะคะ เป็นไม้ 5U นะก็สเปคเนี่ยเป็นไม้สายบุกนะคะ ก็จะมี balance point ที่เยอะก้านเป็นก้านอ่อน เรามาดู Shark 82 ก่อนนะคะ Shark 82 เนี่ยจะเป็นไม้ 4U หนัก 82 กรัมนะคะ แล้วก็ balance point อยู่ที่ 300 เนาะ grip G6 นะคะ ส่วน nano lite 9000 นะคะ balance point อยู่ที่ 305 นะ หัวหนักกว่า Shark 82 นะคะ แล้วก็ grip G6 นะคะ น้ำหนักที่ 78 กรัม อ่ะ ทีนี้ feeling ในการตีนะคะ แป้งได้ลองทั้ง 2 อันแล้วเนาะ ก็ในส่วนตัวแป้งเนี่ย แป้งจะเป็นคนชอบไม้ balance นะคะ แล้วก็ไม้ที่แป้งตีเนี่ยเป็น 4U เนาะ แป้งก็เลยเอา Shark 82 ลองลงไปตีก่อนอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นไม้หัวหนักนะคะ พอแป้งไปตีเนี่ยแป้งก็รู้สึกแบบ เฮ้ยหัวมันหนักอะมันหน่วงๆอะแต่มันแลกมาด้วยแรงตบนะคะ ก็คือมันตบได้เต็มมากๆเนาะ ใครที่ชอบไม้สายบุกนะ ก็ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของเกมดาดเกมรับเนี่ย แป้งจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าหัวมีน้ำหนักด้วยความที่เราชอบไม้ balance อยู่แล้วเนาะ แต่ก็มันไม่ได้ว่าแบบรับลำบากนะ เพราะว่าก้านมันเนี่ย ถึงเขาบอกเป็นก้านอ่อนแต่ไม่ใช่นะคะ มันเป็นก้านกลางๆตึงๆหน่อยอ่ะก็ทำให้รับได้ดีนะคะ มีความแข็งของก้านนิดหน่อยเนาะแต่ว่าก้านยังส่งแรงได้ดีอยู่ เกมรับก็ไม่ได้มีปัญหานะคะก็ถ้าตั้งรับดีเนี่ยมีหัวช่วยส่งอีกก็ทำให้เรารับได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนเกมดาดเนี่ยอาจจะช้าไปนิดนึง เพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้บุกเนาะแล้วก็หัวหนักมันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ช้าจนตีไม่ได้นะคะ ส่วน nano lite 9000 นะคะ ก็ ตัวเนี้ย หัวมันหนักกว่า Shark 82 อีกเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวมันเบา มันก็ทำให้เราถือไหวอยู่ บวกกับมีเฟรมตัดอากาศด้วยนะคะนี่ มันจะไม่เหมือนตัว Shark 82 นะ เฟรมมันจะเป็นเฟรมแบบปกติเนาะ ก็ทำให้ตบได้แรงนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเฟรมตัดอากาศทำให้สวิงได้เร็วมากๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ ลูกตบเนี่ย ถึงแม้ว่าหัวมันจะหนักนะ แต่ว่าเฟรมตัดอากาศมันทำให้มันตบไม่เต็มเท่ากับ Shark 82 ตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ก็เป็นการบุกต่อเนื่องได้ดีนะคะ แล้วก็สวิงได้เร็วเนาะ ลูกดาดถึงแม้หัวหนักแต่ยังทำได้ดีนะ เพราะว่าเฟรมมันเร็วนะคะ แล้วก็เกมรับเกมอะไรก็ยังทำได้เนาะ เพราะว่าตัวเบา แต่การที่เราจะตบเต็มๆเนี่ย มันอาจจะต้อง ใส่แรงเข้าไปนิดนึง หรือว่าตบกลางคอตบอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบเห็นผลนะคะ ถามว่าทั้งสองตัวเนี้ยแป้งชอบตัวไหนมากกว่ากันเนาะ แป้งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนชอบไม้สาย speed นะคะ แป้งก็จะชอบ nano lite 9000 มากกว่านะ แล้วก็ คือมันเป็น 5U ก็จริง แป้งจะไม่ตีเลยนะไม้ 5U เพราะเบาเกินนะคะ แต่ตัวเนี้ยต่างกับ Shark 82 เนี่ย เวลาพัน grip อะไรแล้วเนี่ย ต่างกันแค่ 3 กรัมเองนะ คือตีเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นไม้ 5U นะคะ ก็น้ำหนักก็ไล่เลี่ยกันนะอาจจะเบากว่านิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้แบบโอ้ยตีไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ นั่นแหละ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จุดเด่นของทั้งสองตัวนี้นะ คือความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคา 1,590 บาท แถมกระเป๋าด้วยนะคะ ใบแบบเบลเลอร์เบลล่าเลยนะดู สะพายได้อะแล้วก็ใส่ไม้ได้2ช่องก็คือใส่ได้ประมาณ 6 อันนะ ไม้อะ แล้วก็บวกกับจุดเด่นของมันเนี่ย แป้งว่าให้ในเรื่องของก้านนะคะ คือปกติเนี่ยถ้าไม้ราคาพันกว่าบาทเงี้ย แล้วเรามาตีแบบเต็มๆเนี่ย บอกเลยว่า ต้องมีเจ็บกันบ้างนะคะ อาจจะแบบเจ็บเอวเจ็บแขนกันบ้างเนาะ แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะ คือก้านของมันดีจริงๆนะ คือแป้งเอาไปให้ใครลองเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ 3,000 กว่าหรอ ทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ไม่อวยนะคะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ แล้วก็ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคะสำหรับในเรื่องของก้านเนาะ ก็ถ้าใครที่ชอบไม้หัวหนักนะ ใครที่ชอบไม้สายบุก แป้งบอกเลยว่า มันเป็นไม้ที่ดีมากๆอันนึงนะสำหรับราคาเท่านี้นะคะ แล้วก็ อย่าง Shark 82เนี่ย ถามว่าเป็นไม้บุกก็จริง แต่มันบุกได้แรงเท่าแบบ 77 Pro 88 D Pro ไหม ไม่เท่านะคะ เพราะว่าก้านมันไม่ได้แข็งเท่านั้นเนาะ มันก็เลย แล้วก็ feeling ในการตีของมันเนี่ย มันไม่ได้กระด้างจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตกมันอะไรเงี้ยนะ แต่มันเป็นแบบ feeling ผู้ดีอ่ะ ก็ เป็นการตบที่ค่อนข้างทำได้แรง แต่ว่าไม่กระโชกโฮกฮากแบบ 77 Pro นะคะ แต่ก็ balance point อะไรมันก็เป็นทรงนั้นอะเป็นไม้หัวหนักก้านกลางๆประมาณนั้นนะคะ แต่ว่า 77 Pro ก้านจะแข็งกว่านะ ก็ ลองตัดสินใจกันดูนะคะ เพราะว่าแป้งว่า1,590เนี่ย ถ้าได้ลองเนี่ยไม่เสียดายตังค์นะ เราก็ได้กระเป๋าได้อะไรด้วยเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ Hundred นะคะ ที่ส่งมาให้ลองทั้งสองไม้เลยก็ถูกใจนะคะ ถูกใจ nano lite 9000 เนาะเพราะว่าเป็นเฟรมตัดอากาศเป็นสาย speed ที่ชอบนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามกันได้ทาง YouTube TikTok แล้วก็ Shopee ก็มีนะคะเผื่อใครสนใจนะ ลองเข้าไปกดโค้ดดูนะคะ ได้โค้ดลดไปอีกเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ